สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามเพจ Facebook VOA Thai วันนี้นะคะ คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาประเทศไทยนะคะ มาพบกับทุกท่านเช่นเคยค่ะ วันนี้เริ่มต้นด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่ทั้งฝั่งสหรัฐและยุโรปตอนนี้ก็เริ่มที่จะกังวลกันแล้วสำหรับการระบาดของโคโรนาไวรัสที่ตัวเลขติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยใช่ไหมคะคุณจำเริญคะ
ครับก็ทั้งในอเมริกาเองแล้วก็ใน ยุโรปด้วยสถานการณ์เนี่ยกำลัง
อืม
น่าวิตกทีเดียวแล้วก็หลายคนก็เตือนแล้วก็พูดกันไว้หลายครั้งว่าจะเป็นฤดูหนาวที่ยาวนานแต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดซึ่งก็มาเกี่ยวพันกับเรื่องการเมืองก็อัปเดตหน่อยเพราะว่าวันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยปฏิเสธ ข่าวที่ตัวเองถูกโจมตีว่าถอดใจไม่ยอมสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วนะครับแล้วก็ตอบโต้อดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดน ว่าหาว่าโจไบเดนเนี่ยเป็นผู้ที่ยอมแพ้กับโคโรนาไวรัสแล้วก็เก็บตัวอยู่ใน ชั้นใต้ดินของบ้านอะไรทำนองนั้น โดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเช้าวันจันทร์นะครับก็คือวันนี้ในสหรัฐก่อนที่จะไปหาเสียงในรัฐเพนซิลเวเนียตอบโต้คำกล่าวหาของอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนที่ระบุว่าทำเนียบขาวได้ชักธงขาวหรือว่าพ่ายแพ้กับการระบาดไม่สามารถที่จะ พยายามที่จะควบคุมแล้วนะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากเมื่อวันอาทิตย์เองมาร์คเมโดสหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวให้สัมภาษณ์กับรายการ State of the Union ของ ซี เอ็น เอ็น ก็โต้กัน ยาวทีเดียวกับผู้สื่อข่าว แล้วไมค์เมโดสหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวก็บอกว่าทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะไม่ควบคุมการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสแล้ว แล้วก็ไม่เน้นเรื่องมาตรการสวมหน้ากากด้วยถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ไปให้ความหวังกับเรื่องของการพัฒนาวัคซีนการบำบัดรักษาแล้วก็มาตรการบรรเทาต่างๆแล้วก็บอกว่าไวรัสเนี่ยมันติดต่อกันได้เหมือนไข้หวัดใหญ่ก็เลยทำให้เกิดข้อโต้แย้งมากทีเดียวแล้วก็เป็นจุดโจมตีที่ทางฝ่ายเดโมแครตโจไบเดนเนี่ยก็นำมาโจมตีตลอดว่าเป็นเรื่องของมาตรการนโยบายที่ล้มเหลวในการ รับมือกับโคโรนาไวรัส แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยกว่า สองแสน คนในตอนนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งในหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยออกมาปฏิเสธการ ไบเดนบอกว่าตัวเองถอดใจไม่ยอมรับมือไม่ยอมสู้แล้วเนี่ยทางรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์เองซึ่งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก็มีรายงานว่าผู้ใกล้ชิดห้าคนรวมทั้งหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่หรือว่า Chief of Staff ของตัวเองเนี่ยติดโคโรนาไวรัสด้วยแต่ไมค์เพนซ์เนี่ยก็ยังออกตระเวนหาเสียง ในรัฐที่สำคัญสำคัญนะครับโดยไปหาเสียงในพื้นที่แล้วก็ให้คนมาร่วมชุมนุมกัน ตัวรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์เองเนี่ยถึงแม้คนใกล้ชิดห้าคนจะตรวจพบว่าเป็นผลบวกมีเชื้อแต่ตัวเองเนี่ยยังบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่พบการตรวจเชื้อแล้วก็ไปตระเวนหาเสียงในรัฐสำคัญสำคัญ ไปที่นอร์ทแคโรไลนานะครับแล้วก็ไปที่เซาท์แคโรไลนาแล้วก็ มีกำหนดไปที่มินนิโซตาแล้วก็จะกลับไปที่นอร์ทแคโรไลนาอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องของในแง่ของการเมืองซึ่งมาสัมพันธ์กับโควิด สิบเก้า ในสหรัฐแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งในแง่ของในยุโรปเองซึ่งตอนนี้ตัวเลขก็น่าวิตก ตัวเลขของจอห์นฮอปกินส์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกแล้วมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วกว่า สี่สิบสอง สี่สิบสาม ล้านคนแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยประมาณล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นคนนะครับ แล้วภาพรวมของการระบาดในยุโรปก็ยังน่าวิตกอยู่เพราะว่าอัตราการติดเชื้อใหม่เนี่ยพุ่งสูงขึ้นทำลายสถิติในหลายประเทศเลย อย่างในฝรั่งเศสผู้ติดเชื้อรายวันตอนนี้สูงกว่า ห้าหมื่น รายเป็นครั้งแรกขณะที่ ที่ปรึกษาของรัฐบาลฝรั่งเศสคาดว่าอัตราการติดเชื้อรายวันในฝรั่งเศสอาจจะพุ่งแตะระดับ หนึ่งแสน รายต่อวัน ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับซึ่งหลายประเทศในยุโรปเนี่ยหลีกเลี่ยงมาตรการที่จะมีการล็อกดาวน์ ไม่อยากนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ทางเยอรมนีเนี่ย นายกรัฐมนตรีแองเกลาเมอร์เคิลเนี่ยก็บอกกับผู้นำพรรครัฐบาลบอกว่าเยอรมันจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากขึ้นมากในช่วงไม่กี่เดือน ต่อจากนี้ซึ่ง ตัวเลขการระบาดเพิ่มขึ้นในยุโรปก็เพิ่มขึ้นในหลายประเทศทั้งในรัสเซียนะครับก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ในอิตาลีก็มีมาตรการควบคุมใหม่ๆเช่นคำสั่งให้ภัตตาคารแล้วก็บาร์ปิดให้ให้บริการตั้งแต่หกโมงเย็นปิดบริการโรงภาพยนตร์แล้วก็จิม
อืม
แล้วก็ออกคำสั่งใช้เคอร์ฟิวในหลายภูมิภาคด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ เป็นมาตรการที่ยากลำบากของหลายประเทศในยุโรปโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแล้วก็ทางสหรัฐเองประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกมายืนยันโดยไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าอัตราผู้ติดเชื้อในสหรัฐที่เพิ่มเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าการทดสอบหาเชื้อเนี่ยทำมากขึ้นแต่ว่า สัดส่วนของการเพิ่มขึ้นกับสัดส่วนของการค้นหาตรวจเลือดเนี่ยมันไม่ได้ไปในทางทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ ยัง มีเครื่องหมายคำถามใหญ่อยู่สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ครับคุณนิติการครับ
แล้วก็เชื่อได้ว่าจะเป็นหน้าหนาวที่ยาวนานสำหรับหลายพื้นที่ทั่วโลกด้วยเช่นกันนะคะอ่ะยังอยู่กันที่สหรัฐอเมริกานะคะ พูดถึงการเลือกตั้งล่วงหน้าดีกว่า เพราะว่าถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดในประวัติการและ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวอเมริกันกว่า หกสิบ ล้านคนที่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์กันแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่านับถอยหลังกันแล้วล่ะอีก แปด วันก่อนศึกเลือกตั้งจะมาถึงในสัปดาห์หน้า สาม พฤศจิกายนนี้นะคะจำนวนดังกล่าวเนี่ยมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลย และอาจจะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ กลายเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้น
อืม
เรื่องนี้เป็นตัวเลขตามรายงานของ ยู เอส Election Project ที่เปิดเผยเมื่อวันจันทร์นะคะ โดยเขาบอกว่าจำนวน หกสิบ ล้านคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ออกไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเนี่ย สองในสามในนั้นเป็นการเลือกตั้งผ่านทางไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าหลายคนก็อยากจะหลีกเลี่ยงในการพบปะผู้คนจำนวนมากช่วงการระบาดของโควิดแบบนี้ แล้วก็ไม่อยากจะไป ต่อแถวยาวนานหลายชั่วโมงสืบเนื่องจากมาตรการต่างๆในการควบคุมการระบาดของโคโรนาไวรัสนะคะ โดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐฟลอริดาค่ะ ไมเคิล แมคโดนัลด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ดูแล ยู เอส Election Project เนี่ยคาดการณ์เลยนะคะว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันยี่สิบ นี้จะมีคนออกมาใช้สิทธิ์มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนด้วยกัน นั่นคือ
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะคะ และนั่นก็เป็นตัวเลขสูงสุดนับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะก็ร้อยกว่าปีมาแล้วนะคะ และเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะเนี่ยมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านคนนะคะ และมาเลือกตั้งล่วงหน้าในปีนั้นเนี่ยประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านคนด้วยกัน
อืม
ทีนี้เขาก็ไปหยิบแยกออกมาเป็นพรรคตามข้อมูลของ ยู เอส Election Project นะคะ บอกว่าผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตส่วนใหญ่เนี่ยเขาออกไปใช้สิทธิ์กันล่วงหน้า หรือไปใช้สิทธิ์ทางไปรษณีย์กันนะคะ ขณะที่ผู้สนับสนุนพรรค รีพับลิกัน ยังคิดที่จะออกไปลงคะแนนตามคูหาในวันเลือกตั้งจริงก็คือ สาม พฤศจิกายนนี้กันอยู่นะคะ โดยผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามากกว่าฝั่ง รีพับลิกัน ในอัตรา สองต่อหนึ่ง นะคะ แล้วก็ในการสำรวจก็ชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่าตอนนี้ค่ะตัวเลขมันน้อยมากจริงๆสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ยังไม่ตัดสินใจว่าอีกแปดวันข้างหน้าเนี่ยจะออกไปกาคะแนนให้กับผู้สมัครคนไหนอ่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศของศึกเลือกตั้งในประธานาธิบดีในปี
อืม อืม
สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ VOA Thai ก็จะมีรายงานพิเศษหลากหลายมิติมุมมองเสียงสะท้อนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งคนไทยในอเมริกานะคะ แล้วก็ความเห็นต่างทางการเมืองซึ่งเรานำเสนอกันไปแล้วนะคะ แล้วก็บทบาทของคนไทยในเวทีการเมืองอเมริกันในปีนี้ด้วยก็ติดตามได้ในทุกช่องทางของ VOA Thai นะคะ เอามาต่อกันที่สถานการณ์ในฝากฝั่งเอเชียกันเลยนะคะ ให้คุณรัฐพลช่วยอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยค่ะ
ครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากที่ผู้ประท้วง เดินทางไปที่สถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเมื่อวันจันทร์นะฮะที่กรุงเทพแล้วก็มีการยื่นหนังสือให้กับทางสถานทูตเรื่องการตรวจสอบพระมหากษัตริย์ไทยนะฮะขณะที่ท่านประทับอยู่ในเยอรมนีว่ามีอะไรที่เป็นไปตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะฮะก็มีสำนักข่าวต่างประเทศสองแห่งคือรอยเตอร์และบลูมเบิร์กนั้นทำข่าวต่อนะฮะต่อมาโดยการทำข่าวเป็นข่าวจากรัฐบาลเยอรมนีนะโดยรอยเตอร์กับบลูมเบิร์กเนี่ยได้รายงานคำแถลงของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเยอรมนีนะครับไฮโกมาสนะเขาระบุว่ารัฐบาลเยอรมนีเนี่ยกำลังติดตามเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดแล้วก็จะมอง
อืม
ประเด็นระยะยาวแล้วถ้าพบว่ามีอะไรที่ขัดกับกฎหมายนั้นก็จะไม่รอช้าในการดำเนินการนะครับรอยเตอร์รายงานว่าที่ผ่านมานั้นรัฐบาลเยอรมนีได้ระบุว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้หากว่ามีใครเนี่ยใช้ พื้นที่ในเยอรมนีเนี่ยทำงานทางการเมืองนะฮะที่เป็นที่ไม่ใช่คนเยอรมันนะฮะ แล้วก็บลูมเบิร์กนั้นก็ได้ ไปสัมภาษณ์นักวิเคราะห์นะครับบอกว่า หากว่ารัฐบาลไทยนั้นถูกกดดันให้เข้าสู่การประนีประนอมด้วยการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็อาจจะนำไปสู่เรื่องการซื้อเวลานะฮะแล้วก็อาจจะทำให้แรงกดดันนั้นยิ่งเพิ่มมากขึ้นสำหรับนายกรัฐมนตรีไทยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐแล้วก็อินเดียนะครับรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะสหรัฐ มาร์คแอสเปอร์แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไมค์พอมเปโอนั้นเดินทางไปยัง นิวเดลีในวันจันทร์นะฮะเพื่อหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอินเดียเรื่องการต่อต้านทาง ทานอำนาจทางทหารของจีนนะฮะแล้วก็มีการเปิดเผยว่าอินเดียนั้นจะลงนามกับสหรัฐเพื่อแบ่งปันข้อมูลสำคัญทางดาวเทียมทางการทหารระหว่างกันนะฮะขณะที่ทั้งสองประเทศก็กำลังจัดประชุมการเจรจาระดับสูงอยู่ที่นิวเดลีนะครับ ก่อนหน้าการเจรจาอย่างเป็นทางการที่จะมีขึ้นในวันอังคารนะครับรัฐมนตรีแอสเปอร์ได้หารือกับรัฐมนตรีกลาโหมอินเดียเรื่องข้อตกลงความร่วมมือและแลกเปลี่ยนข้อมูลจากดาวเทียมระบุพิกัดทางภูมิศาสตร์ระหว่างกันนะครับ นั่นก็เพื่อที่จะ เตรียมพร้อมที่จะให้มีการลงนามของทั้งสองฝ่ายนะฮะ ข้อตกลงที่ว่านี้เนี่ยจะทำให้อินเดียสามารถเข้าถึงข้อมูลทางภูมิศาสตร์ทางบกทางทะเลทางอากาศนะครับซึ่งมีความสำคัญต่อการระบุตำแหน่งเป้าหมายสำหรับการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนต่างๆครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังจะอนุญาตให้สหรัฐจัดหาเทคโนโลยีที่มีความก้าวล้ำทันสมัยในการระบุตำแหน่งและการบินเพื่อติดตั้งในเครื่องบินทหารสหรัฐขายให้แก่อินเดียด้วยนะมาดูตัวเลขกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สามปีนะฮะ บริษัทอเมริกันได้ขายอาวุธต่างๆให้กับอินเดียเป็นมูลค่ากว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะฮะและสองประเทศนี้ก็ยังได้ลงนามข้อตกลงแบ่งปันข้อมูลที่สำคัญสำหรับการใช้อุปกรณ์ทางทหารอีกด้วยครับคุณอิทธิการ
ค่ะ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวในฝากฝั่งเอเชียนะคะ หลายประเด็นในหลายประเทศด้วยกันนะคะ อ่ะ กลับมาที่ในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็ก่อนที่จะถึงศึกเลือกตั้งนะ เราก็ยังคงมีการเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนกันอยู่ แต่แน่นอนการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันกระทบกระเทือนกับชีวิตผู้คนกันเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่ามันตรงกับวันเสาร์นี้แล้วนะคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ แล้วบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำเนียบขาวก็มีการจัดงานฮาโลวีนด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นรูปแบบ New Normal เพราะว่าท่านประธานาธิบดีกับสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ไปหยิบยื่นแจกขนมให้กับเด็กๆที่ออกมา Trick or Treat เหมือนเดิม แต่ว่าให้เจ้าหน้าที่เป็นคนแจกให้ แล้วก็ยังต้องรักษาระยะห่างทางสังคมนะคะ ที่เป็นไฮไลท์น่ารักน่ารักก็คือมีเด็กๆสองคนแต่งตัวเป็นประธานาธิบดีทรัมป์และสตรีหมายเลขหนึ่งเมลาเนียทรัมป์เพื่อที่จะไป Trick or Treat ท่านนะคะ แล้วก็ปรากฏว่า กำลังยืนถ่ายรูปอยู่นะคะ ท่านประธานาธิบดีก็รวมถึงสตรีหมายเลขหนึ่งก็มาแอบอยู่ข้างหลังนะคะ โฟโต้บอมก็เป็นมุมน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในทำเนียบขาวนะคะ และในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้หลายคนอาจจะมีไอเดียว่าเอ๊ะในปีนี้เราจะแต่งตัวเป็นอะไรกันดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยชาวอเมริกันประมาณครึ่งหนึ่งบอกว่าจะแต่งตัวแบบชุดแฟนซีฮาโลวีนกันแหละ เพียงแต่อาจจะเอาชุดเก่าปัดฝุ่นมาใส่ใหม่นะคะ <laughs> อาจจะไม่รู้ว่าด้วยเรื่องเหตุผลอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นการสำรวจมาจาก Google ค่ะ เขาบอกว่าชุดแต่งกายที่มีคนค้นหามากที่สุดของปีนี้นะคะ ก็คือตัวตลกจอมฮารุโหดจากภาพยนตร์เรื่อง It นะคะชุดแม่มด
อืม
ชุดสไปเดอร์แมน ชุดไดโนเสาร์ รวมถึงชุดตัวตลกของคณะละครสัตว์ด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นเทรนด์ของชุดแฟนซีในฮาโลวีนปีที่แล้ว ก็ไม่แปลกใจอะไรนะคะ ที่เขาจะปัดฝุ่นขึ้นมาแต่งตัวกันใหม่โดยที่เราก็อาจจะมีการ swap เสื้อกับคนใกล้ตัวกันก็เป็นได้นั่นก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับขนมหวานยอดนิยมประจำฮาโลวีนปีนี้ค่ะ ก็คือ Peanut Butter Cups นะคะ เป็นช็อกโกแลตผสมกับเนยข้างใน ส่วนลูกฟักทองซึ่งก็ต้องมีการประดับกันอยู่ตามบ้านเนี่ยนะคะ รายงานบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ ฟักทองจะต้องมาจากรัฐอิลลินอยส์ เอ่อ รัฐเพนซิลเวเนีย รัฐเท็กซัส
อืม
และรัฐแคลิฟอร์เนียตามลำดับนะคะ ใครไปหาซื้อก็ลองเปิดดูนะคะว่ามาจากรัฐไหนกันบ้างนะคะ เผื่อจะอินเทรนด์กับเขาบ้างค่ะ อ่า ส่งท้ายกันวันนี้นะคะ พูดถึงเรื่องของการเกษตรดีกว่า เพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยมีเรื่องให้น่ากังวล เพราะว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เข้ามาบุกสหรัฐ แล้วก็เป็นข่าวฮือฮากันในช่วงที่ผ่านมา ก็คือตัวต่อเพชฌฆาตพันธุ์เอเชีย แต่ว่าตอนนี้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสามารถปราบปรามไปได้ยกนึงแล้วใช่ไหมคะ
อืม
คุณจำเริญคะ
ก็เรียกว่าเป็นยกแรกก็ว่าได้ เราบอกว่าตัวต่อเนี่ยในโลกของความบันเทิง Marvel เนี่ยก็มีอะไร Ant-Man and the Wasp ก็ใช่ไหมมีมนุษย์มดกับนางตัวต่อมาปราบเหล่าร้าย แต่ในโลกของชีวิตจริงเนี่ยตัวต่อเพชฌฆาตหรือว่า Giant เอ่อ Hornet Asian พันธุ์เอเชียเนี่ยตอนนี้กลายเป็นตัวร้ายซะเอง ว่าต่อพันธุ์เอเชียที่เขาเรียกว่าแหม Killer เอ่อ Hornet หรือว่าต่อเพชฌฆาตเนี่ยเป็นศัตรูสำคัญสำหรับน้องผึ้งฮันนี่บีผึ้งพื้นเมืองเนี่ยที่ผสมเกสรดอกไม้แล้วก็สร้างน้ำผึ้งขึ้นมาเนี่ยซึ่งผึ้งเนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นสัตว์เป็นแมลงที่ถูกคุกคามอย่างมากเลยจากยาฆ่าแมลงจากแมลงชนิดอื่นจากเรื่องของภัยคุกคามต่างๆแหล่งอาหารไม่มีจากอากาศที่ปรวนแปรคือภัยคุกคามของเขามีอยู่แล้วแล้วก็มีตัวต่อเพชฌฆาตจากเอเชียเนี่ยซึ่งเพิ่งจะมีการค้นพบเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็ต้นปีนี้เองว่าเป็นศัตรู
อืม
number one ของผึ้งพื้นเมืองในเอเชียเพราะว่าตามข้อมูลบอกว่าตัวต่อเพชฌฆาตเนี่ยไม่กี่ตัวเนี่ยสามารถจะไปทำลายรังผึ้งทั้งรังได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเลยตอนนี้
อืม
นั่นก็เป็นภัยคุกคามที่ผึ้งพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยพบอยู่ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวต่อพันธุ์เพชฌฆาตจากเอเชียซึ่งพบได้ในจีนในญี่ปุ่นในเกาหลีใต้ในเวียดนามในไทยเนี่ยเริ่มเข้ามาอยู่ในอเมริกาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็วิธีใด แต่โดยปกติแล้วเดี๋ยวให้รู้จักหน้าตาเขาหน่อยตัวต่อพันธุ์เพชฌฆาตเนี่ยเขาก็มีหัวสีเหลืองแล้วก็มีตากลมโปนนะครับเหมือนกับใส่แว่นนักบินและลำตัวก็เป็นปล้องสีเหลืองสีดำตัวยาวประมาณห้านิ้ว
อืม
แล้วก็มีเหล็กในเนี่ยประมาณหกมิลลิเมตรซึ่งสามารถทำให้เจ็บปวดได้ ในแต่ละปีเนี่ยจะมีคนในเอเชียเนี่ยเสียชีวิตจากพิษตัวต่อเนี่ยหลายสิบคนก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่ว่าเขาเป็นศัตรูกับผึ้งพันธุ์พื้นเมืองมากกว่านะครับข่าวดีที่น่าทึ่งก็คือว่า เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่การเกษตรของรัฐวอชิงตันซึ่งตอนนี้มีการพบตัวต่อพวกนี้อยู่ทางรัฐทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทางเหนือของอเมริกาแล้วก็ในบางพื้นที่ของแคนาดาเจ้าหน้าที่การเกษตรของรัฐวอชิงตันเนี่ยจับตัวต่อเพชฌฆาตเฉลยได้สี่ตัวน่า
อืม
จับเฉลยได้สี่ตัวแล้ว เฉลยได้เขาก็สงสัยมันจะต้องมีรังอยู่ในแถวนั้นเขาก็เอา
อืม
dental floss เนี่ยไหมขัดฟันเนี่ย ผูกกับตัวต่อ แล้วก็เอาไหมขัดฟันเนี่ยโยงกับเครื่องส่งสัญญาณวิทยุขนาดจิ๋วลองคิดดูนะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีเครื่องส่งสัญญาณวิทยุขนาดจิ๋วที่สามารถผูกกับไหมขัดฟันซึ่งมันเบาแล้วก็สามารถทำให้ตัวต่อยังสามารถบินได้นะเพราะว่าจะไปผูกกับอะไรที่มันหนักเดี๋ยวตัวต่อจะบินไม่ได้
เนาะ
ก็ผูกกับเครื่องส่งสัญญาณวิทยุขนาดจิ๋วเนี่ยโดยใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเป็นตัวเป็นเชือกโยงกับตัวต่อแล้วก็
อืม
อืม
ปล่อยไปก็ปรากฏว่ามี ต่อเฉลยบางตัวเนี่ยบินกลับรังเจ้าหน้าที่ก็เลยไปพบรังทำอยู่ในโพรงต้นไม้อยู่ในพื้นที่ของเอกชน
อืม
ก็เลยไปขออนุญาตเอกชนเขาก็ยอมให้ เจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีฉีดโฟมเข้าไปในโพรงต้นไม้ซึ่งมีตัวต่ออยู่ รังต่อเนี่ยใหญ่ขนาดลูกบาสเกตบอล มีต่อเพชฌฆาตอยู่ประมาณเขาประมาณว่าประมาณร้อยถึงสองร้อยตัว
โอ้
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดโฟมเข้าไปแล้วก็ใช้พลาสติกหุ้ม ลำตัวต้นไม้แล้วก็ใช้ท่อดูด
อืม
ตัวต่อที่ยังอยู่ในนั้นออกมาเพื่อจะเอาไปกำจัดเสีย นะครับก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จยกหนึ่งแต่ยังตอนนี้ยังไม่มีคำตอบว่า
อืม
ต่อนางพญาเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มนั้นหรือว่าบินหนีไปแล้ว
อืม
แล้วก็
อืม
คาดว่าจะมีการพบรังต่อในพื้นที่นั้นอีกเพิ่มเติมนะครับก็คงต้องใช้วิธีสืบสวนอย่างนี้ต่อไปแต่อย่างน้อยที่สุดศึกยกแรกระหว่างต่อเพชฌฆาตพันธุ์เอเชีย กับน้องผึ้งพันธุ์พื้นเมืองก็ปรากฏว่าน้องผึ้งพันธุ์พื้นเมืองชนะโดยกรรมการก็คือเจ้าหน้าที่การเกษตรเข้ามาช่วยก็เป็นเก่งแรกยกแรกเนี่ยเรียกว่าฝ่ายผึ้งพื้นเมืองหายใจโล่งอกเรียกว่าได้รับชัยชนะก็ยังจะต้องมียกต่อไปอยู่
อืม
อืม
ครับ
เล่ามาเนี่ยเป็นฉากเป็นฉากนึกว่าเป็นหนังแอคชั่นแบบเป็นหนังในฮอลลีวูดกันเลยนะคะอ้าวก็เป็นการชัยชนะยกแรกแหละอย่างที่คุณจำเริญบอกนะคะก็ต้อง to be continue แล้วล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวต่อเพชฌฆาตนะคะและความอยู่รอดของน้องผึ้งในอเมริกานะคะก็วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณจำเริญนะคะและคุณณัฐพลที่มาร่วมอัปเดตข่าวเช้ารอบโลกกับดิฉันนะคะแล้วก็ติดตามเราได้ทุกช่องทางของ VOA Thai ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ